เอาสวัสดีครับ มื้อนี้เป็นมื้อฝนตกนะครับ ฝนตกแต่เช้าเลยมื้อนี้ นะครับ ตอนนี้ผมเดินทาง นะครับ จากอำเภอเขาวงนะครับ ตามถนนสองสองเก้าหนึ่งตอนนี้มาถึงอำเภอนาคูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ มื้อนี้ก็มากับยายติ๊กนี่ครับนี่ครับยายติ๊กนั่งอยู่ข้างๆนี่ครับ
สวัสดีจ้า
อืม
มื้อนี้ฝนตกเบิดมื้อจ้าพี่น้อง แต่ว่าอากาศเย็นดีค่ะ เดี๋ยวนี้ก็หยุดตกแล้ว
นี่ครับอำเภอนาคูถนนก็เต็มไปด้วยน้ำฝน นะครับฝนตกแต่เช้าเขาก็หยุดนะครับ อำเภอนาคูตำบลนาคู จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่คือถนนหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งอันนี้เป็นประตู เขาเมืองนะครับ ประตูเขาอำเภอ อำเภอนาคูนะครับก็แยกมาจากอำเภอเขาวงนะครับ แยกมาจากอำเภอเขาวง พอแยกมาแล้วก็โอ้ความเจริญตามมาเลยครับ ถนนหนทางตึกรามบ้านช่อง นั่นอย่างตีนี่สร้างอย่างที่ใหญ่
อัน
เคน
เคนเคนเพิ่นนั่นสร้างตึกข้างหลังห้างทองจ้ะ
รถเคนนะครับ
โอ้นี่บ่ห้างทองนี่บ่โอ้ โอ้รถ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 จราจรติดขัดนิดนึงรถส่งของ โอ้
กำลังก่อสร้างก็เป็นรถเคน
โอ้ มีห้างทองกรสอง
อืม
โอ้ อืม
เป็นใจกลางโถมเพื่อเลยครับนี่เป็นถนนพากลางถนนหมายเลขสองสองเก้าหนึ่งครับ ถ้าตรงไปก็ขึ้นไปอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ จะเลี้ยวซ้ายก็ไปถนน สองศูนย์ ศูนย์หนึ่งนะครับ ถึงไฟแดงครับไฟแดง
อ่า ยี่สิบหกนาที
อืม
โอ้รถหลายเติบอยู่ รถเยอะรถเยอะ
สีเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวานี่เข้าถนนหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับทางหลวง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับขึ้นไป อำเภอเต่างอยนะครับ จังหวัดสกลนคร ตอนนี้ยังเป็นอำเภอนาคูนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นบ้านเก่าๆครับ เป็นหมู่บ้านนาคูสมัยเก่าๆนะครับ เป็นบ้านใหม่อยู่นะครับ แต่ก่อนก็เป็นตำบลนาคูนะครับอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาก็แยกออกมาเป็นกิ่งนาคูนะครับ
บ้านหลายหลังแต่ละหลังที่กันจ้ะที่กัน
ยังมาเป็นอำเภอนาคูนะครับ ก็พัฒนาเร็วนะครับ เมื่อเป็นอำเภอ ถนนเส้นนี้นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นี่ออกไปนี่นะครับก็สิเป็นสนามบินนะครับ สนามบินเสรีไทย สนามหรือสนามบินนาคูนะครับ ก็ได้ยินข่าวว่า กาฬสินธุ์ที่สร้างสนามบินนะครับ สนามบินนาคูก็เป็นแห่งหนึ่งในการพิจารณานะครับ สนามบินนาคูโอ้แต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบ กว่าครับ สนามบินนาคูนะครับ เกี่ยวกับการเมืองสมัยนั้นนะครับ เกี่ยวกับเสรีไทยนะครับ เกี่ยวกับสงครามโลกครั้งที่สอง ผมก็กับยายตีก็เคยมารีวิวทีหนึ่งแล้วนะครับ สนามบินนาคู แต่ว่ามื้อนี้ผ่านที่ขึ้นอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ ก็มาทางนี้ครั้งหนึ่งนี่ครับ ตรงไปถนนแดงๆนั่นคือไปสนามบินครับเต่างอย อันนี้เป็นอย่างไรนี่
ว่าเป็นบ้านพัก เป็นบ้านพัก
โอ้เป็นโรงพยาบาล
อ๋อ เป็นบ้านพักโรงพยาบาลจ้ะ
โรงโรงพยาบาลนาคูนะครับเนี่ย
อ๋อ อันนี้ก็คือที่จอดรถของผู้มาตรวจโควิดโอ้ศูนย์พักคอยอ๋อ
นี่ครับโรงพยาบาลนาคูนะครับ ตั้งมาเพิ่งได้ไม่กี่ปีนะครับ ขนาดสามสิบเตียงนี่เป็นร้านค้าหน้าโรงพยาบาลเขาขายข้าวโพดขายมะพร้าว ที่ว่าการนาคูที่ตั้งอยู่ทางนอกพี่เลยครับที่อยู่ติดสนามบินนาคูเก่าพี่ครับ บ่มีแสงแดดนะครับ อาจสิออกมืดๆนะครับ บ่มีแสงแดด อาจสิเบิ่งแล้วบ่แจ้งบ่ได้เพราะว่าฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสี่กันยายนนะครับสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ครับ อันนี้เป็น
กศนกับห้องสมุดประชาชน
ที่ว่าการอำเภอครับ
อำเภอนาคูจ้ะมีกศนพร้อมนะการศึกษานอกโรงเรียน
นี่ครับที่ว่าการอำเภอนาคู
อ่าจ้ะ
สถานีตำรวจอยู่ไหน
นี่จ้ะนี่นี่นี่
โอ้
น้ำกันนี่ละ
เข้าไปด้านหลังนะครับ
จ้า
อยู่ด้านหลังศาลากลางอยู่ด้านหลังที่ว่าการนะครับก็จะเป็นสถานีตำรวจนาคู
พื้นที่บริเวณใกล้กัน
โอ้บ้านสวยครับบ้าน
โอ้สร้างใหม่
มองเห็นนั่นคือเทือกเขาภูพานนะครับนะ โอ้นครับ ยาวมาจะจากอำเภอบัวขาวนะครับขึ้นมาจนถึงอำเภอนาคู โอ้แหละครับจนถึงอำเภอ คำม่วงสุดปุ่นครับ ยาวขึ้นไปจังหวัดสกลนครฮอดอุดร นะครับ เทือกเขาภูพาน บ้านแรกนี่คือบ้านชาติ
มันศาสตร์ก่อนบ่
บ้านชาตินะครับโอ้บ้านไหมสวยเลย บ้านศาสตร์นะครับบ้านศาสตร์ ศาสตร์หน้าคู่ครับนี่เรียกว่าศาสตร์หน้าคู่ สิมีอีกบ้านศาสตร์หนึ่งเรียกว่าบ้านศาสตร์หน้าโกนะครับอยู่อำเภอกุชินาราย ชื่อว่าบ้านศาสตร์ที่กันเพราะฉะนั้นผู้คนที่จะสิจำหลงกัน นะครับเวลาเรียกจึงได้บอกว่าบ้านศาสตร์ศาสตร์ใดศาสตร์หน้าคู่ ศาสตร์ใดศาสตร์หน้าโกนะครับก็สิเข้าใจกันเลย เพราะว่าชื่อบ้านว่าบ้านชาติคือกันครับนี่ครับ บ้านชาติดอเด็กครับบ้านชาติ นี่เป็นโรงเรียนนะครับเป็นโรงเรียนนี่ โรงเรียนบ้านบ้านชาติ นี่ครับโรงเรียนบ้านชาติโรงเรียนใหญ่ครับโรงเรียนขยายโอกาส นะครับเปิดแต่อนุบาลฮอดมัธยมปีที่สาม นะครับเป็นบ้านใหญ่ โอ้ โอ้นี่บ้านสวยๆนะครับ นะครับนี่คือบ้านชาตินะครับบ้านชาติ อำเภอนาคูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ โอ้บ่ได้มาโดนแล้วครับเป็นบ้านใหญ่ เจริญนะครับ นี่ครับเป็นบ้านที่ เดี๋ยวเบิ้งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ โอ้ยบ้านไม้ครับบ้านเก่าๆ เป็นบ้านไม้นะครับ เป็นตะเบิงครับบ้านเก่าๆเป็นบ้านไม้
อันนี้บ้านหยังบ้านซ่านบ่
บ้านศาสตร์นาคู
โอ้ใหญ่ได้หลายหลังคาเรือน มันใหญ่นางขายหยังเนาะอันนี้เนาะ
ขายอย่าง ลูกชิ้น
โอ้จอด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 อยากปลาหมึก
ฮะ
ปลาหมึกจอดจอดตรงนี้ เบิ่งเบิ่งเขาเขาเจ้างามงามเบิ่งเขาถ่าเด้อ ไปซื้อปลาหมึกมากินนะ ปลาหมึกเอ่อย่างปลาหมึกย่างไง
ยายติ๊ก อยากปลาหมึกครับ
อืม ไปอุดหนุนยายสักหน่อยนึง ง่วงพร้อม
เห็นแล้วกินบ่ได้ครับยายนี่
อืม ได้นางเหงา
ต้อง
ง่วงง่วงง่วง
เอาถึงบ้านศาสตร์นะครับบ้านศาสตร์อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์
เอาร่มไปด้วยดีกว่า
นะครับ
เอาร่มไปด้วยดีกว่า
พอดียายติ๊กเห็นเพิ่นขายปลาหมึกนะครับก็อยากกินปลาหมึกก็เลยจอดให้ไปซื้อนะครับ
เออโอเค
เอาพี่น้องกับเบิ้งบ้านเบิ้งหยังไปนี่ครับเป็นบ้านบ้านใหม่ นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้งด้านนี่เป็นป่าเขานะครับ บ้านชาติ อำเภอนาคูนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ ฝนก็ตกครับท้องฟ้าก็ ท้องก็ตกเศร้าท้องฟ้ามีแต่เมฆฝนครับเมื่อนี้ วันที่ยี่สิบสี่ อ่ากันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เดี๋ยวนี้ก็เวลา บ่ายสองโมงครึ่งนะครับนี่ บ่ายสองโมงครึ่ง เอาเดี๋ยวถ่ายยายติ๊กซื้อปลาหมึกครับ
นี่คือคิว แต่มันคือบ่เป็นดอก
ยายติ๊กมาแต่ซื้อปลาหมึก
จ้า อันเจ้าของร้านว่าคือจอดไกลเถอะครับเพิ่นว่าโอ้ยอันบ่ได้ตั้งใจจอด
<laughs>
เห็นพอดีนะว่าเบรกเบรกเบรกจอดจอดจอด บอกจ้าก็เป็นร้านขายปลาหมึก ผู้จอดกับจอดว่าท่าน บอกกับท่านหันเถอะเนาะ
ครับบ้านชาติตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
อืมจะอ่อนเขาเพิ่นงามเนาะน้ำตกผานางคอยไปทางซ้าย อ๋อ
สิมีบ้านชาติใต้บ้านชาติเหนือนะครับนี่เป็นบ้านชาติเหนือ
ถ้าตรงไปทางไหน ทางขวาเหรอ อ่ะโอเคไปเลยรถเลี้ยวรถเลี้ยว
ผมจะเลี้ยว
โอ้บ้านหลังนี้คืองามแต่เนาะ
ขวานะครับไปตามถนนหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อือหือ หอมปลาหมึก
นะครับเป็น
หอมปลาหมึกย่างปลาหมึกสดย่าง
เป็นทางหลวงชนบทนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นบ้านชาตินะครับบ้านชาติเหนือ ไงครับกระจายออกมานี่ครับ โอ้บ้านใหม่
เป็นฤดูการทำนาคนเพิ่นไปออกหน้านอนหน้า แน่ไปเฮ็ดนาแน่ค่ำจังมาจั่งซี้
โอ้นี่ครับบ้าน
ไปไร่ไปสวนแน่
บ้านชาติเหนือนะครับนี่ สิมีอยู่สองหมู่บ้านครับบ้านชาติเหนือกับบ้านชาติใต้
โอ้แสดงว่าใหญ่เด้อนี่เนาะ
น่าอยู่เด้
ห้องน้ำจันทน์ น้ำจันทน์น้ำจันทน์น้ำจันทน์ โอ้
โอ้นี่บ้าน
อืมรั้วรอบขอบชิดบ้านทรงโมเดิร์น ทรงสมัยใหม่
ทันสมัย
โอ้โห ขยายออกมาทั้งพีเลยเนาะหมู่บ้านนี่แต่กี้มีแต่ป่านี่ นี่ ขยายออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา สวะสวะ โอ้วิวงามแท้พุ่นภูเขา
เทือกเขาภูพานครับ
โอ้
มองเห็นเทือกเขาภูพาน อันนี้ถือว่าเป็นทางลัดก็ได้นะครับ ผมเคยถ่ายเทื่อนึงแล้วล่ะ นะครับ
แต่ว่าถนนดีเลยจ้ะ คนคนเที่ยวหลายเส้นเพราะคนไปให้ไปสวนไปหน้า
แต่ว่าบัดนี้
ว่าแล้วก็กินก่อน
มาอีกครับวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับมื้อนี้ มื้อนี้นะครับ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ นี่บ้านโคกกลางตรงไป ผมรีวิวแต่ก่อนนี่สิบ่ฮอดอำเภอเต่างอยครับ แต่ว่ามื้อนี้สิเอาจนถึงอำเภอเต่างอยนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งนี่ โอ้ใหญ่นี่เป็นเทือกเขาภูพานนี่งามเลย
โอ้ เออปลูกแก้วมังกรงามๆเลย
อืม
หาเงินเพิ่น
อ่านี่ครับ อำเภอนาคูก็ติดเทือกเขาภูพานนะครับ ทอดยาวเลยครับนี่ เป็นบรรยากาศที่สวยงามนะครับ สองข้างทางก็จะเป็นโคกหนองนาที่แถวนี่
อืม
โคกหนองนานะครับ ของพี่น้องชาวบ้านชาติ
ปลูกกัน
นี่ครับนี่เห็นถังน้ำแมนเหมือนครับนี่
อืม
เฮ็ดโคกหนองนานะครับ เขาโครงการของรัฐบาล
ปลูกกล้วยปลูกมะม่วง
อืม
ที่กินได้ ไปให้เฮ็ดสวน ไร่หน้าสวนผสมไป ไปเฮ็ดเฮือนอยู่หน้าไป
เต่างอยสามสิบสามกิโล
อืม อืมงามเลยมามองนี่
สวยเลย
อืมก็จะ เขาจะแต่เขาจะไม่ให้รีสอร์ทหรืออย่างเนาะเป็นโฮมสเตย์อะไรสักอย่างร้านกาแฟกาแฟแบบนี้
อืม คันมันมีแม่น้ำจักสายหนึ่งนี่เลาะภูโอ้ยสวยเลย นี่ครับ
อืมคนแต่งมาอยู่พี่แบบจันตะกี้บ่มีเนี่ยเป็นป้าเป็นหยัง
นี่ครับ
คนไปเฮ็ดเฮือนอยู่หน้าว่าหมอง บ่แม่นเถียงหน้าเลยเป็นเฮือนแล้ว
นี่เป็นทางหลวงชนบทนะครับ ทางหลวงชนบทหมายเลข
จุดชมวิวห้องน้ำจัน แหล่งท่องเที่ยวน้ำตก
สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม ขายอย่างนั้นบัด
ขายกล้วย กล้วยน้ำว้า
อืมเพิ่นปลูกกล้วยจ้ะ เฮ็ดสวนกล้วยนำ บ้านไม่ใช่ช่วงสมัยใหม่จ้ะจ้ะทรงโมเดิร์น
อืม
แซ่บ
อันนี้เป็นทางจากอำเภอนาคูนะครับ ขึ้นไปอำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครนะครับ
อืมพอค่ะว่านี่กระเที่ยวเส้นนี้แล้วมันลัดดี
อืมเพิ่งลาดยางได้บ่กี่ปีนะครับ แต่ก่อนสิเป็นทางหินขึ้นยากยาก
มันเขาบ่สูง
ก็ ค่อนข้างชันจักหน่อย
อืมบัดนี้ประเทศถนนใหม่
นะครับบัดนี้ก็เฮ็ดถนนใหม่
สะดวก
ลาดยางก็สะดวกขึ้นครับ อ่าถือว่าบ่ชันครับ เดี๋ยวชันส่ำใดนะครับ ผมจะวิ่งให้เบิ่ง นะครับซาซา นี่ครับแล่นไปคือสิต่ำเทือกเขาภูพานนะครับนี่ครึ่งหนึ่งอยู่ครับนี่
นั่นแหละ อือ
เหมือนจะไปไม่ได้นะครับ เหมือนจะ
เหมือนจะตัน
สูงชัน
เหมือนจะเป็นตะหัก
เหมือนจะมีภูเขาขวางกั้น
แล้วเหมือนจะขึ้นเขาสูง
ภูเขาจะกั้นขวางหน้านะครับ
แต่ไม่สูง นะจ๊ะ
แต่เราสามารถไปได้เลาะๆเขาไป <laughs> โอ้ยสูงครับโอ้ยบรรยากาศดีครับ โอ้ยามฝนนี่เขาอ่าเขาเขียวครับป่าไม้บนเขานี่เขียวนี่สวยงามเลยนี่โอ้ยวิว
เขียวชอุ่มพุ่มสวัย
วิวสวย กันมันแสงแดดแห้งที่งามครับแต่ว่ามื้อนี้ฝนตกครึ้ม โอ้ยสวยครับถ่ายพี่น้องเบิ่งชัดๆครับถนนเส้นนี้ นะครับไปมาเที่ยวมาอำเภอเต่างอยก็ล่องแลนเบิ่งครับ
เป็นวัดเด้อเป็นวัดเนาะ
โอ้เป็นวัดบ่นี่
จ้ะ
นะครับ
ไปผ่านไปผ่านมามาทำบุญทำหยังก็ผ่านมาวัดมาวัดมาไหว้พระได้ บ่เปรี้ยวเลยจ้ะ ถนนโอ้ยมันแปลนแล้วเดี๋ยวบ่บ่ ก็เฮ็ดเป็นไร่เป็นสวนเขาถางหมดแล้ว นี่ปลูกก็เลยเห็นสวนยางไปนี่ปลูกสวนยาง อืม อ่าเป็นหน้า มีเถียงนามีเฮือนมีหยังเด้หลายเนี่ยอืม
อื ม
อ่า อืม ปลูกปลูกกล้วยหลายซะพ่อมันขายกล้วย บ่ได้จอดถามมึงว่ามันมีละสิบบาทนึงบ่กล้วย
โอ้เป็นทางหลวงชนบทนะครับนี่
จ้าสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อ่าเป็นทางหลวงชนบทนี่ครับป้าย
กสสี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง
สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ทางหลวงชนบท เอาสิบนแลนเร็วครับที่แลนละสาทายพี่น้องเบิ่งขึ้นเขาถนนเส้นนี้
เขาก็บ่ชันนะจ้ะ มันจะขึ้นไปเรื่อยๆโดยบ่รู้ตัว
เพิ่น เพิ่นขุดลงเหรอครับ
แม่นบ่
ตอนเฮ็ดลาดยางสิขุดลงแต่ก่อนสิชันอยู่
อืม นี่มาเถียงนาโอ้คนมันนอนหน้าหลาย ผาละแง่ง
ผาละแยง
โอ้ผาละแง่งตรงไปจ้ะ อ๋อมีผาละแง่งเนาะ
นี่ครับเทือกเขาภูพานอยู่ขวามือ ของผมกับยายติ๊กนี่นะครับนี่ กำลังขึ้นเขาครับกำลังที่ขึ้นเขา อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่ผมมารีวิวถนนเส้นนี้ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ นะครับอืม ก็มีการเปลี่ยนแปลงหยังกับเบิ่ง มายามฝนครับในเดือนกันยายนนี่เป็นยามฝน ต้นไม้สีเขียวชอุ่มพุ่มสวย รีวิวครั้งก่อนจำได้ว่าเป็นเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนเมษาพฤษภา อาจสีบ่เขียวงามซ้ำนี่นะครับ นี่ครับจะเริ่มขึ้นเขาแล้วครับบานนี้ นะครับ นี่ครับ
ขึ้นก็บ่สูงเลยจ้ะบ่ชันมันแบบไปเรื่อยๆจ้าไปเรื่อยๆตอนนี้ถึงระยะนี้ก็ใช้เกียร์ต่ำบ่เปรี้ยวจ้าเพราะว่า
นี่ครับเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆครับ
เอ่อริมถนนนี่หยังก็เป็นเฮือนเป็นอัน ไร่เป็นนาเป็นสวนค่ะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดก็เฮ็ดเฮือนนี่ นี่ เฮ็ดเฮือนอยู่สวนอยู่นา บ่เปรี้ยวจ้าบ่เปรี้ยว โอ้ดีดีดี อันนี้ชันเล็กน้อย เกียร์ต่ำ โอ้เบิ่งวิวทางซ้ายงาม อืม
นี่ครับรถเริ่มขึ้นเขาแล้วครับนี่ ก็ ไปเรื่อยๆครับ
นี่น้ำตกข้างทางเห็นไหม
อ่าเป็นน้ำ
เออน้ำตกข้างทางหลายโอ้มายามฝน
นะครับที่
น้ำไหลสะๆมาเลย
อ่านะครับนี่คือขึ้นเขาเลยครับนี่
เป็นน้ำตกอืมงามงามงาม
นะครับขึ้นเขา รถผมอาจจะเสียงดังจังหน่อยครับขึ้นเขา ครับเวอร์ชันครับไปเรื่อยๆ
อืมมีน้ำตกของ
น้ำตกอยู่ข้างถนน
จะไหลสะสะมา
ยายติ๊กตาดี
มายามฝนนี่งามเขียว
ขึ้นเทือกเขาภูพานครับนี่ขึ้นเทือกเขาภูพาน ช่วงอาทิตย์ยาวเป็นจักกิโลหนึ่งแหละครับนี่ประมาณกิโลหนึ่ง รถเก๋งปิกอัพ ขึ้นได้สำบายครับรถ เมล์ก็ยังได้ขึ้นได้อยู่นี่ นะครับพอถือว่าบ่ชัน
โอ้น้ำตกหลายขนาดเลย <laughs> น้ำตกหน่อย น้ำตกผาระแงงจะอยู่ทางซ้ายนะคะ ก็มีคนไปเที่ยวบ่ บ่บ่แวะละบ่ย่านอันนั้น ย่านรถติดห้องน้ำจันทร์ตอนนี้โอ้ย คือบ่แวะในเท่านี่สองกิโลเองไปไหม น้ำตกผาระแงงเดี๋ยวมีรถไปอยู่จ้ะ
จุดชมวิว มีอยู่บ่
จ้ะจุดชมวิว
เอาลองเบิ่งนะครับ
ไปเบิ่งกระถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเบิ่งเพิ่นให้เขาเขาโอ้นั่น โอ้ดูดู
จุดชมวิวผาละแงง
ดูจุดชมวิวห้องน้ำจันนั่นไงมีคนมาเที่ยวเออ
บ่
ห้องน้ำจันจุดชมวิวเห็นบ่นั่นดิ
บ่
โอ้ โอ้ อืม ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ขึ้น